สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ฝนตกมานะครับเมื่อกี้เนี่ยครับผม ฝนตกมาประมาณสัก 10 นาทีได้นะครับ ในรอบหลายเดือนที่ฝนไม่ตกเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ตกลงมา พอให้หญ้าได้ขึ้นบ้างนะครับผม นี่ครับ น้องใหม่ก็ สดชื่นครับผม เพราะว่าฝนตกนะครับ บรรยากาศที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยาครับผม อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่เช่นเคย ตอนนี้ก็เดือนกุมภาแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้น้องใหม่ก็จะได้ทำงานนะครับผม วันที่ 1 มีนานี้นะครับ การรอคอยที่ยาวนาน 3 ปีนะครับผมที่ผ่านมา ล้มลุกคลุกคลานผ่านพ้นมาได้นะครับ 3 ปีเต็มแล้ว วันที่ 1 มีนานี้น้องใหม่ก็จะได้ทำงานรับนักท่องเที่ยวนะครับผม อย่างเป็นทางการนะครับ ก็จะได้มีเงินเดือนที่เจ้านายให้กินนะครับ ให้เงินเดือนไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มได้เงินเดือนแล้วนะครับ วันที่ 1 นี้นะครับ นี่ครับผม ลูกสาวก็จะเริ่มทำงานวันที่ 1 มีนานะครับ ทุกคน ขอบคุณแม่แม่ FC ที่คอยเมตตาคอยช่วยเหลือ คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับ ระยะเวลา 3 ปีนะครับทำให้เรารู้ว่าอะไรทุกอย่างที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็นะครับทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตมาได้ก็ต้องยกเครดิตให้กับแม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ นี่ครับผม ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ของน้องใหม่แฟมิลี่ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เมตตาช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับผม ในระยะเวลาที่ยาวนานมากของโควิดนะครับผม โควิดเข้ามาตั้ง 3 ปีนะครับ ถ้าไม่มีแม่ FC ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือก็คงจะไม่ผ่านพ้นมาได้ในทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าโควิดนี้ก็ทำให้เรามีความรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนะครับ ก็มีทั้งทุกๆรสชาตินะครับผม ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีรวมกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ลืมไม่ได้เลยก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่คอยเมตตาช่วยเหลือมาตลอดนะครับผม เพราะว่า มีโควิดเข้ามาก็ทำให้เราได้รู้จักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่คอยช่วยเหลือ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ แต่ก็ คอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คอยเข้ามาเป็นกำลังใจ ยิ่งกว่า ญาติพี่น้องด้วยซ้ำไปนะครับผม แล้วก็โควิดเข้ามาก็ทำให้เราเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตนะครับผม มัน ได้รู้ทุกอย่างนะครับทำให้ผม สามารถที่จะ ปรับตัว แบบใหม่ขึ้นนะครับ อย่าไป ทำให้เรารู้ว่าแบบ อย่าไปยังไงล่ะ คือหลาย ๆ สิ่งที่ผมเคยผ่านมาอะไร ผมคือมองทุกอย่างมันดีหมดทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่เรา ทำอะไรไปมันทำให้เรามองเห็นนะครับโควิดมานะครับ มันก็ทำให้เรามองเห็นคนที่อยู่รอบข้างของเราโดยรอบนะครับว่า ได้รู้จิตใจของเขาด้วยว่าเขายังไงอะไรแบบไหนนะครับ ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราควรจะ ปรับตัว สิ่งไหนที่เราพอช่วย สิ่งไหนที่เราไม่พอช่วย สิ่งไหนที่ช่วยแล้วมันดีกับเรา สิ่งไหนที่เราช่วยไปแล้วมันเป็นผล ที่ไม่ดีกับเรา มันก็มีนะครับ มีทั้งบวกทั้งลบนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับผม ที่เมตตาน้องใหม่มาโดยตลอดนะครับผม นี่ก็เป็นแยงใหม่นะครับ ที่ มีคนเขาให้มานะครับ ให้น้องใหม่นะครับ นี่ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้าเราซื้อเนี่ย 3,500 คะแนนนะครับ แต่อันนี้ได้มา น้องเขาให้มานะครับ มาใส่หลังน้องใหม่ไว้เข็นแขกนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับพอดีเลยนะครับแยงใหม่ก็เตรียมทุกอย่างนะครับ รอทำงาน ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ